สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบมาทำการต่อ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ลำโพงบลูทูธนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการทดสอบการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธกับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ลำโพงบลูทูธผมก็ยังไม่ได้เปิดเครื่องไว้นะครับเดี๋ยวเปิดโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับอันดับแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกับ บลูทูธนะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็เปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดนะครับเดี๋ยว ให้เครื่องโปรเจคเตอร์มันทำงาน เปิดเครื่องขึ้นมาให้สมบูรณ์แบบก่อนนะครับ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้นี่ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ามันฉายขึ้นกำแพงแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยครับนี่ครับมีแอป YouTube นะครับมีแอป YouTube มีแอป Netflix นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวบลูทูธค่อยต่อทีหลังนะครับWi-Fi นะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับ network มาแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ จะมาทำการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เจ้าลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้จะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ครับบลูทูธเปิดขึ้นมานะครับ เราเปิดขึ้นมาถ้าเราเคยเชื่อมต่อแล้วมันจะเชื่อมต่อเลยนะครับกรณีที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อนี่มันก็จะ ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับตอนนี้นี่ Active แล้วนะครับ นี่ครับผมเชื่อมต่อกับตัวนี้อยู่เห็นไหมครับที่มันเขียนว่า SRS XB41 นั่นเอง Active นะครับก็คือต่อไว้แล้วนะครับถ้ายังไม่ได้ต่อ ก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะครับนี่ผมกดเข้าไปมันบอกว่าให้ลืมให้ forget นะครับก็ไม่ต้องนะครับต่อแล้วก็ ถ้ายังไม่ได้ต่อก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะครับนี่บลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงเปิดเรียบร้อยทีนี้ เราเข้าแอปนะครับเราจะเข้าแอป YouTube เลยนะครับทีนี้เข้าแอป YouTube นะครับเพื่อที่จะ ทำการ ฟังหมอลำนะครับฟังลำโพงให้มันดัง ตุ้มตามตุ้มตามนะครับปกติเราเปิดลำโพงในนี้ก็มีลำโพงนะครับแต่เสียงมัน จะไม่มีเบสเหมือนลำโพงบลูทูธแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อมาแล้วนะครับ เต้ยอย่างเดียวเต้ยมวลมวลนี่ครับหมอลำอะไรครับเนี่ย เต้ยมวลมวลซานเล่าซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ อ่ะเปิดมาแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมียวอะไรล่ะเหมียวเนี่ยอะไรล่ะเหมียว <laughs> แมวมารีวิวช่วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมลำโพงนี่ดังดีทีเดียว ยังเร่งได้อีกนะครับผมจะเร่งขึ้น เห็นไหมครับ ลดเสียงได้นะครับ นี่แหละครับก็คือวิธีการ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับเจ้า โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Mini Projector หรือว่า LED Projector ครับโอ้โหใช้ได้สบายๆครับ ที่สำคัญเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ดู YouTube ได้เลยนะครับ ต่อมือถือก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อมือถือนะครับ ผมเข้า YouTube ดูนะครับคุณผู้ชมอ่ะนี่ครับ เข้า YouTube ดูนะครับ ก็ มีมากมายหลากหลายคลิปนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ นี่เสียงอีสานอย่างนี้นะครับ เราดูใน แยกเราดูใน YouTube ได้เลยนะครับ หมอลำหมอร้องหมอลำเสียงอีสานนี่ มีโฆษณานะครับ
วิปโฟม amino acid ลดสิวตัวดังที่ 80%ได้ยืนยันนะครับว่าลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ได้จริง ตัวที่ชูโรงเลยนะครับก็คือ salicylic acid ก็มีตัว
นี่เยี่ยมมากครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
IPMP นะช่วยกำจัดเชื้อ C. acnes ตัวที่ก่อให้เกิดสิวได้ไฮยาวิปโฟมอะมิโนสูตรใหม่หลังล้างเนี่ยรู้สึกว่าผิวนุ่มเด้งนะครับไม่แห้งตึงเลย
นี่ครับ เดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรีวิวการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ จากช่อง Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ